สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบอบูคุยกับประชาชนก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับอันดับแรกก็เช่นเคยครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับเฉลยคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมถามว่า ทีมฟุตซอลนะครับทีมชาติไทยฟุตซอลในศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกับทีมใดบ้างนะครับอีก3ทีมคำตอบก็คือคอสตาริกายูเครนและก็ปารากวัยครับผมสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าไทยพรีเมียร์ลีกครับในฤดูกาลหน้ามีทีมน้องใหม่3ทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาจากดิวิชั่น1ถามว่า3ทีมนั้นมีทีมใดบ้างทราบคำตอบแล้วก็ส่งมาตามที่อยู่ที่เราให้ไว้ตาม Facebook เนี่ยแหละครับ ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะชมรายการบอบู๋ คุยกับประชาชนวันนี้นะครับเทปนี้ต้องขอความกรุณาท่านผู้ชมสักเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่มีวิชาอาคมนะครับที่มีของกรุณาอย่าปล่อยออกมานะครับสำหรับสตรีมีครรภ์ออกไปเกาก่อนนะครับเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับเป็นจอมขมังเวทเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าผมเชิญท่านมาเพราะว่าตอนนี้มีข่าวกำลังดังเลยทีเดียวนะครับว่าแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับอาจารย์แมวกันเองครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีลูก
โอ้อาจารย์พาลูกศิษย์มาด้วยนะฮะ
มากัน
เชิญครับเชิญครับเชิญนั่งเลยฮะโอ้โห
เกือบทั้งสำนักเลย
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยครับอาจารย์ โอ้นี่อาจารย์นี่ลูกศิษย์อาจารย์หมดเลยนะฮะที่สำนัก
แจ็คกี้ปีเตอร์
เอานั่งนี่คนหนึ่งมานั่งนี่คนหนึ่งนะฮะเอานี่แจ็คกี้
เหลา
เฮ้ยเหล่านี่คุณหน้าเนี่ยเอาดีครับ
นี่ที่
ดาราใช่ไหม
อาจารย์ส่งเสริมให้เขาเป็นดาราไงครับ
โอ้หนังที่อาจารย์เพิ่งออกมาเป็นสร้างหนังนะฮะ
ใช่ อาจารย์ก็ สักมาเยอะอะพอศึก
ศึกมหายันซอยกันสนั่นจอ
ถูกต้องลูกถูกต้อง
นะครับ โอ้โหอาจารย์
ก็พอหนังเรื่องนี้ออกมา
ครับ
พ่อต้องไปกลับไปสักใหม่เลย
ทำไมอะฮะ
รายได้ไม่พอหมดไปเยอะ
โอ้โหอาจารย์ ผมหนังเรื่องนี้ผมเห็นนี่เข้าโรง
ฮะ
2 วัน
ทำไม
ออกเลย หนังบ้าแล้วเข้า2 วันออกเลย
ก็พ่อก็ลองแวะเข้าไปดูในโรงหนังไงดูว่าจำนวนคนมีเยอะไหม
ครับ
นั่งกัน5 แถว
5 แถว
แถวละคน
ทุยและได้ข่าวอาจารย์จะสร้างภาค2ด้วยนะฮะ
ก็กำลังรวบรวมเงินอยู่ลูก
โอ้นะยังอุตส่าห์จะสร้างภาค2ด้วยภาคแรกที่ผมเห็นนอกจากจะเหลาจะเล่นเป็นพระเอกแล้วนี่มีพี่ป๋องก็มาเล่นด้วยนะเห็นอยู่นะครับท่านผู้ชมครับที่นั่งอยู่ข้างๆผมก็
ถูกต้อง
ท่านผู้ชมน่าจะรู้จักกันดีนะครับจอมขมังเวทอันดับหนึ่งของประเทศไทยถ้าในเรื่องของการลงอักขระหรือการสักยันต์แล้วเนี่ย ถ้าไม่พูดถึงอาจารย์คนนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะครับอาจารย์แมวกันเองเป็นคู่แข่งนะครับของอาจารย์หนู
ถูกต้องก็
นะครับ
เรามาจากสำนักเดียวกัน
อ๋อมาจากสำนักเดียวกัน
คล้ายๆถ้าเป็นหนังจีนก็ลงจากเซาหลินบูตึงมาเหมือนกัน
นะฮะ แต่อาจารย์หนูนี่จะมีตรงปลอยๆนี่จะเป็น
ถูกต้อง
ขาวๆ
ของอาจารย์หนูเนี่ยเป็นปล่อยขาวๆแต่ของอาจารย์นี่อยู่ข้างล่างมัน โชว์ไม่ได้เพราะว่า มันเป็น ของลับนะ
อ๋อครับ
เพราะถ้าดูกันมาก็วงแตกรายการนี้ก็คงจะอยู่ไม่ได้นะ
ครับผม นะฮะ
มันกัดเหมือนกันเพราะว่าพวกนี้ตอนอาบน้ำเคยเห็นอาจารย์กันอยู่
อ๋ออย่างนั้นเลยนะฮะอาจารย์แมวอาจารย์หนูนี่เขาสักเนี่ยเขาดังมากเลยเรื่องของห้าแถว
ลูกศิษย์พวกนี้ ถูกต้องเขาห้าแถว
ของอาจารย์มีอะไรเป็นจุดขายของอาจารย์เป็นเอกลักษณ์นะ
ของอาจารย์นี่จะสักเรียกว่าสองแถว
สักสองแถว
สักสองแถว
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นมินิบัสหมดแล้วครับ
บางทีก็เป็นพวกซูบารุบ้างพวกอะไรบ้างแต่ว่าสองแถวเนี่ยคือจะรู้กันในวงภายใน
ครับ
แล้วลูกศิษย์ส้นตีนนี่ไม่รู้จะหัวเราะอะไรนักหนา
และอาจารย์แต่ผมก็เคยเห็นอาจารย์เวลาลุ้นอาจารย์ก็
ครับ
สองแถวสอง
ก็ตอนแรกวันนั้นก็ขึ้นมาคู่สี่แล้ว
ครับ ครับ
ตามต้องลุ้นมากกว่าสองแถวเลย
แล้วมันออกกี่แถวฮะอาจารย์
ก็สองแถวไงแต่ว่า
เอาสองแถวได้ไหม
ติดติ่งมาเป็นเลขห้าแล้ว วันนั้นต้องกลับมาสักใหม่หลายคนเลยกว่าได้โบ
โบ้ย ครับโอ้โหมันติดติ่งมา
ติดติ่งมาไม่งั้นก็ตองสี่
คือพูดง่ายนะฮะอาจารย์แมวกันเองเนี่ยที่สักที่ใครๆก็ต้องมาสักอาจารย์นี่คือ
ครับ
สองแถว
สองแถว
นะครับ
ดาราฮอลลีวูด
ของเขามีแองเจลิน่าโจลี่อะไรพวกนั้นของอาจารย์มีใครฮะ
มาเต็ม โอ้ บรูซวิลลิส
บรูซวิลลิสโอ้โหอึดคนอึดตายยาก
ที่ไม่ตายเนี่ยเพราะว่าอาจารย์ศักดิ์
อย่าบอกนะฮะ
สี่ภาคนี่แหละ
คือบรูซวิลลิสที่เป็นคนอึดที่ว่าเล่น Die Hard เล่นอะไรเนี่ย
แค้นได้ก็ตายยากใช่สี่ภาคอาจารย์ศักดิ์มาแล้ว
ล่าสุดเล่นเรื่องลูเปอร์ฮะ
หนังใหม่เลย
หนังใหม่เลยย้อนเวลากลับมาตอนจบฆ่าตัวตายของนี้
โอ้
ฮะ
แล้วจะบอกเขาไหมอะไรบู บางคนก็ยังไม่ดูกันปะโถ
ไม่มีคนมาแกล้งผม
เหมือนก็โดนแกล้งเรื่อง Sixth Sense เลยอาจารย์ยังดูกันบอกบูนี่ตายแล้วเป็นผี
เห็นไหม
อาจารย์ตบคว่ำเลย
อาจารย์เนี่ยตบผมเลยผมเล่นผมล้อเล่นผมล้อเล่นอาจารย์เป็นคนสักสองแถวให้กับบรูซวิลลิส
ขันกระจายอ่ะวันนั้นอ่ะ ถูกต้อง
เล่นเรื่องไหนไม่จำเป็นต้องใช้สตัน
ใช่
และฮะ
ของคนจีนก็มาเหมือนกันดาราดัง
ใครครับ อย่าบอกนะ
ซูฉี
ตาจะเจอนะ ทุฉี
ซูฉี
สักอาจารย์
ใช่
แล้วจางหมอเจือ
ฮะ
จางหมอเจือ
ตังปอตือ
ด้วยเหรอ
ท่านนั้นที่ใส่ชุด
ใส่ชุดทหาร
ทหารชุดอะไรแหละ
ชุดตำรวจอ่ะ
นั่นแหละอาจารย์สัก
อาจารย์เป็นคนสักให้เลยโอ้โหสุดยอดนะครับท่านผู้ชมครับ
หูเวลาสักบางทีนะ
ครับ
มือสั่นเหมือนกันเว้ย
อ้าวทำไมฮะ
เอ้า
อาจารย์ทำไมมือสั่นนี่อาจารย์อยากขนมหรืออะไรฮะ
เพราะว่าเขาต้องถอด
อ๋อ
สักไปนี่อาจารย์นะเปรี้ยวปากอยากกินหอยสดๆ
<laughs> นะ
หน้าจารย์ทั้งนั้น
จารย์
เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม
ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ชอบ
ได้ข่าวว่าคุณบอบูนี่
ฮะ
ลูกนี่ไปสักแมนยูมา
เพราะนานๆแล้วสมัยอู้10 ปีเศษ10 กว่าปีแล้วอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยตอนนั้นวัยรุ่น นะแต่ตอนนี้ก็คงไม่แล้ว
เนี่ยลูกศิษย์จารย์เนี่ยอาจารย์สักแมน
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เล่นเกินไปแล้วของยังไม่ได้เวลาของขึ้นเลย
ยังไม่ได้เป่าเลยนี่
เป็นไงเป็นแน่เป็นไงอะโธ
ครับผมนี่กล้องช่วยซูมนิดนึงนะครับกล้องช่วยซูมนะฮะ
โอ้โห เนี่ยจานนั้น
นี่ฝีมืออาจารย์
จาน
โอ้โหอาจารย์นี่คือการผสมผสานวัฒนธรรมตะวันตกกับตะวันออกนี่เข้าด้วยกันเลย
ถูกต้องใช่
นะครับมีแมวด้วยแมวนี่
ใช่ฮะ
ทอมแอนด์เจอรี่เนี่ยผมดูประจำเลยเด็กๆอะ
ทอมแอนเจอรี่ครับลูกทอมแอนเจอรี่
นะทอมแอนด์เจอรี่เนี่ยนะครับดูประจำเลยตอนเด็กๆใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับ
เนี่ยเราใส่พระอาทิตย์เข้าไปใส่ตรงนั้นตรงนี้เข้าไป
ไม่ใช่พระอาทิตย์ครับ
อะไรลูก
นี่ปลาเอเชียนเกม
ตายขึ้นเก่ง เฮ้ยนี่ฮาวเฮ้ย
อันนี้ลูกศิษย์จารย์ชื่อ
เอ๊ะ ปีเตอ
ปีเตอร์นะฮะเป็นลูกศิษย์จารย์เป็นศิษย์เอกเลย
ร์เดอะอีแลน ทางนู้นยังไม่ได้พูดสักคำนะเขารอจะเล่นอยู่นะ
ครับผมอันนี้คือ
อันนี้คือแจ็คกี้
แจ็คกี้นะครับแจ็คกี้นี่เอาผมยังท่านผู้ชมอยากจะไม่เห็นโอ้ยเดี๋ยวนะ
เนี่ยที่แก้มนี่ที่แก้มที่เพิ่งสักล่าสุดเลย
ที่แก้มนี่ปานหรืออะไรฮะเนี่ย
นี่ ไม่ใช่นี่การสักเอง
อ๋อ
เดี๋ยวให้เขาพูดนิดนึง
คือเด็กๆอ่ะผมเป็นคางทูม
ครับ
ก็เลยเขียนเสือ
เขียนเสือให้วัวกลัวหรือไงฮะ
ทีนี้ ไม่หาย มาให้อาจารย์สัก
ครับ
อาจารย์สักแล้วก็ไม่เป็นเลยคางทูม
แค่นี้ แค่นี้
เราเงียบสัก3 วินาทีดีไหม
โอ้โห ไว้อะไรเขาล่ะอาจารย์
เพราะว่าเราเงียบสัก3 วินาทีเพราะเขาเตรียมมาแล้ว
คือนี่เขาเตรียมมาเลย
เขาเตรียมมากายหายเต็มที่เลย
เขาเตรียมมาเขากล่าวว่าพูดว่าไอ้เนี่ยไอ้สักเสือที่คางทูมแล้วแบบคนดูจะฮาโอ้โหพูดแล้วเสร็จแล้วฮาอะไรขนาดนั้นอาจารย์
ฮะ เอางี้แล้วกัน
ครับ โอ้โหอาจารย์ โอเคนะครับก็ ช่วงแรกนี่เป็นการแนะนำอาจารย์และก็ลูกศิษย์เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาเข้าถึงเรื่องของเนื้อหาสาระแล้วนะครับว่า เหตุผลอะไรที่เราเชิญอาจารย์แมวกันเองเนี่ยมาในวันนี้ครับ ช่วงที่สองของรายการนะครับมาถึงช่วงนี้นี่เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของการสักยันต์ท่านผู้ชมทางบ้านนี่อาจจะเห็น
ได้
อยากจะเห็นอักขระฝีมือนะครับของอาจารย์แมวกันเองเนี่ยมันจะสู้
ฝีมือของพ่อนี่ท้าทั่วประเทศหนูก็หนูเถอะ
ครับ ฮะ
เจอแมวเข้าไปเป็นไง
ของแมวนี่เหนือกว่าหนู
แค่ชื่อกินกันแล้ว
ถูกต้องนะครับแมวไล่หนูและนี่ถูกนี่การแมวก็ต้องเป็นรองอาจารย์หมาดิฮะ
ฮะ
มีไหมฮะอาจารย์หมามีอาจารย์หนูอาจารย์แมวก็ต้องมีอาจารย์หมาอาจารย์หมานี่ต้องเก่งกว่าอาจารย์แมวดิฮะถ้างั้น
ในสำนักมี2 คนหนูกับแมว
มีสองคนอ๋อแมวกับหนูนะครับอ่ะ ท่านผู้ชมนะครับเชื่อว่าคงอยากจะเห็นฝีมือของอาจารย์ที่ได้ลงอักขระลงยันเนี่ยไว้ในตัวของลูกศิษย์ทั้ง
ทุกคน
สี่ท่านนี้นะครับ
เอาคนไหนก่อนดีคนไหนก่อนดี
เริ่มจากใครดีครับอาจารย์
ดาราไหม
เอาดาราก่อนดารานี่ก็สักกับอาจารย์เหมือนกัน
สบาย
นะครับเหลาช่วยโชว์รอยสักให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูนะโอ้โหนี่ดูหุ่นครับอาจารย์
โอ้โห
โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เหลาเปิดโอ้โห
โอ้โห
เขามีแต่พ่อแม่
เออ
อาจารย์แล้วนี่อาจารย์สักอะไรอ่ะ
พ่อแม่มันนี่แล้วเกลอ
อ๋อมันเยอะเกินไปสักลุงกับป้า
ถูกต้องโอ้โห้
โอ นะฮะนะฮะนะฮะ
นี่ดู หัวนมซีนอนด้วย
เป็นไงครับหรือเรามีนอนมันสะท้อนแสงหรือเป็นไง
มันสะท้อนแสงแหมเห็นแล้วอยากจะขยี้เกิน
โอ้โห นะครับข้างหลังนี่ผมเห็นแวบๆข้างหลังนิดนึง
ข้างหลังนี่
นะฮะ
ข้างหลังนี่
โอ้โหนี่เสือ
โอ้โห
สักเสือแล้วไม่ใช่เสือธรรมดานะครับ
สักเสือ อันนี้หน้ากากเสือ
ท่านผู้ชม อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย นี่หน้ากากเสือเจ้าสังเวียนด้วย
ถูกต้อง
โอ้โหจานฝีมือว่ะ
เขาจะได้เป็นคนที่เข้มแข็งเหมือนดั่งเสือมีบารมีเสือนี่ก็เรียกว่าเกือบจะเป็นเจ้าป่าอยู่แล้ว
ฮะ จานโทษนะฮะ
ฮะ
อันนี้เขาเรียกใส่กางเกงในหรือใส่กางเกงบอลข้างในฮะเนี่ยอันนี้มันเป็นอะไรฮะ ครับ
อันนี้บ็อกเซอร์ก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่นี่มันอะไรของเนี่ย
ไหนเนี่ยโอ้โห
โอ้โหมีกระดุมด้วย โอ้โหดูไป
โอเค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 นะครับ
ลุงป้า
นี่ อันนี้คือสักนิดๆหน่อยๆนี่คือแค่ sample เฉยๆ
แล้วหลังจากสักนี่เสริมสร้างบารมีลุงป้ารักเขา
โอ้ครับ
เมื่อก่อนนี้ตอนเด็กเคยโดนลมข่มขืนนะ
อ๋อจริงเหรอฮะ
จริงตอนหลังนี่เลิกแล้ว
โอเค หลุดลุงขืนเลิกแล้วด้วยโอ้ครับครับมาทางนี่ดูเหมือนจะศิษย์เอก
ลุงขืน คนไหนก่อนดีเพราะว่า
เอาคนไหนดีอาจารย์
ปีเตอร์กันเขาก็เตรียมมาเยอะเลยวันนี้
ปีเตอร์มีอะไรครับ
รอยสักนี่ก็โชว์ไปแล้ว
อือฮึ
ปีเตอร์นี่คือเขาอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ครับ
นะเป็นบอกว่าให้อาจารย์เนี่ยต้องบอกว่าเสกของเขาเข้าว่างอะไรบ้าง พกมานี่อุปกรณ์ของอาจารย์ทั้งนั้น
ครับผมอ๋อนี้ ที่ ผมน้ำมนต์ นะครับ
แล้วนี่ไปเด็ดมาหน้าโรงพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวเจ้านายเขาไม่ว่าเอาใช่ไหม
ฮะ นี่
อันนี้ที่พรมน้ำมนต์
ครับ
อาจารย์ก็จะ ปลุกเสกแล้วกันปลุกเสก
ยังไงฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับนะครับเดี๋ยวต่อไปนี่ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับ
ขอน้ำมนต์หน่อยฮะขอน้ำมนต์หน่อย
ใครที่มีของใครที่มีวิชาไม่ได้เลยนะอาจารย์อย่าเพิ่งปล่อยออกมานะฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงจังแล้วก็ที่สำคัญกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โหโอ้โหอ่าฮะมันไม่ยอมอาจารย์มันไม่ยอมครับฮะ
บทเขาจะเล่นอันนี้ก็มาแย่งเขาเล่น
ฮะ
เอาสักหน่อยแล้วกัน
เออ เออ
อ้าวสรุปนี่ของกูหรือของมึงเนี่ย
โอ้โห
พอละฮะ
อันนี้ไม่อยู่ในสคริปต์เลยนะฮะไม่ได้มีในสคริปต์เลยนะอาจารย์
แหกสคริปต์กันสุดๆอาจารย์ยังตกใจเลย
ฮะ ครับผม เขาเรียกว่า เขาภาษาศัพท์ในวงการมายาเขาเรียกว่าขโมยซีน
ขโมยซีน
นะฮะเขาเรียกว่าขโมยซีนแล้วขโมยไม่ได้ด้วย
ขโมยไม่ได้
ฮะขโมยแล้วไม่เกิดดูต่อ
เพราะซีนนี้ของปีเตอร์
ครับดูนะฮะท่านผู้ชมครับปีเตอร์
เสกแมวเข้าตัว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เล่นบอกแล้วการไม่ปรึกษากันก่อน
จารย์ฮะ จารย์ผมพูดตรงนะครับ
ครับ
เพราะว่าคัดใหม่หมดดีกว่า นะฮะ ว่าเทคใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าไม่ผ่านเลยครับไม่ได้อาจารย์ขอเทคใหม่มานั่งก่อนมานั่งก่อนโอ้
โอ้
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ โธ่อาจารย์นี่ที่เตรียมเมื่อกี้ที่เตรียมกันนี่นะฮะ
เตรียมมาเขาอยากเล่น
ไอ้เปิดแว่นแล้วเป็นแมว
เปิดแว่นเป็นแมว
เจอเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ อาจารย์
ครับ
เดี๋ยวให้เขาโชว์รอยสักสักนิดนึงแล้วกันปีเตอร์
ได้ ลูก
ไม่ใช่แจ็คกี้
แจ็คกี้ลูกโชว์ให้เขาดูหน่อยโอ้โหเต็มที่เลย
นี่คือฝีมือของอาจารย์หมดเลยนะครับเดี๋ยว
ทั้งนั้น
เราค่อยมาไล่เรียงดูนะครับ โหอาจารย์
นี่คือเสือ
โอ้โห
เห็นไหมดูที่คอดูที่คอ
นะครับที่คอนี่เป็น มังกร
เป็นมังกร
นะครับ นี่อาจารย์สักที่คอเลย
สักที่คอ
ใช้เวลานานไหมอาจารย์อย่างนี้หนึ่งดอก
2 ปี
นี่2 ปีทำไมนานจังอาจารย์
ลงให้มันขลัง
นะครับแล้วก็มาดูทางด้านหน้าอกนะฮะ อันนี้คือเสือโคร่ง
เสือ ใช่
นะครับนี่คือเสือโคร่ง
อันนี้2 นาที
เร็วมากฮะ
ก็เอาน้ำรีดเอามันก็ติดแล้ว
2 นาทีอะฮะ จารย์ แล้วมีอักขระมี
ใช่
ลงยันด้วยรอบๆด้านนะครับ
คือเราจะต้องมีการบอกว่าแต่งเติมเพิ่มความขลัง
ครับผมโอ้โห โอ้โหจารย์แล้วจารย์เป็นจูนเขาอีกจารย์เดี๋ยวก่อน ไหนจารย์ไหนจารย์
โอ้ เฮ้ยหัวนมตั้งด้วยอ่ะคุณบอบู
โอ้ยอย่า จารย์ทำให้เขาของขึ้นได้ไหม
สบาย
นี่ถักเสือก็ต้องเป็นเสือ ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ดูโอ้โหนี่เตรียมตัวแล้วฮะดูเตรียมตัวแล้วนะฮะ โอ้โหจารย์โอ้โหอันนี้ยังไม่ของยังไม่ โอ้โหนี่จานนี่ตัวอะไรครับจารย์ อันนี้มันชิงของแล้วจารย์ไม่ใช่เสือ โอ้โห เอามา
สาดน้ำแรงไปหน่อย
อันนี้อะไรอาจารย์นี่ทำอะไรครับ
เอาของออก
เอาของออกนะฮะ นั่งก่อน
เจ็บไหมเนี่ย
อันนี้เมื่อกี้เป็นเสือเพ่น
เสือเพ่น
โอ้โหนี่
ตอนแรกกะสาดใส่หน้าเต็มๆสงสาร
คือนี่พูดง่ายๆนี่คือแจ็คเสือเพ่น
แจ็คเสือเพ่น
แจ็คเสือเพ่นใช่ไหมฮะนี่รู้จักกัน
คนที่จะออกปล้นเนี่ย
ครับ
มาหาอาจารย์นะไม่เคยพลาด
นะฮะอันนี้คือเสือเข้าเมื่อกี้ของเสือขึ้น
เสือเข้า
แล้วปีเตอร์เมื่อกี้แมวเข้าไปทีแล้วไม่
แมวเข้า
work นะ
แมวเข้าไม่ work
ครับ
เอาตัวเงินตัวทองเข้าบ้างไหมลูก
การ มันจะแรงเกินไปผมว่าเอาแค่พวกริงดีกว่าพวก
อ๋อลิง
หนุมานอะไรพวกเนี้ย
ได้ลิงก็เสกให้เข้าได้
อะไรอาจารย์ลองนิดนึง โอ้โหนะครับอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่เข้าอย่างฮะอาจารย์
เข้าแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ อาจารย์ดูโอ้ ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ อาจารย์อันนี้ลิงอุรังอุตังหรือชิมแปนซีหรืออะไรเนี่ยที่เข้าเนี่ย
เหนือความคาดหมายของอาจารย์จริงๆ โอ้โห
ไม่ลงทุนด้วย
อา จารย์เดี๋ยวก่อน
ลงทุน
ฮะ
นี่อาจารย์เสกลิงอะไรเข้า
อันนี้เป็นลิงลพบุรี
นี่มัน อ๋อลิงลพบุรี
ลิงโต๊ะจีนไง
จากศาลพระการเลยทีเดียว
ศาลพระการ
ลิงลพบุรีนี่ลิงแสมนะฮะรู้สึกนะจะเป็นลิงแสมหรือลิงเสน
ถูกต้องนี่โต๊ะจีนโต๊ะจีน
โอ้โหเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเราเอาอาจารย์เอาออกก่อนเอาออกก่อนดีกว่าเอาออกก่อนดีเอาของออกก่อน
ใช่เลย
อ้าวโอ้โห
โอ้โห
นะฮะ
หน้าปกติเลย
อันนี้เมื่อกี้ของขึ้น
ของขึ้น
อันนี้เมื่อกี้เสือ
เสือเพ่น
อันนี้ลิง
ลิง
นะฮะช่วงหน้าจะมีอะไรมาเข้าลูกศิษย์อาจารย์ เรื่องของอาคมนี้ต้อง
เยอะแยะเยอะแยะ
รอชมนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงสุดท้ายของรายการครับอาจารย์ผมอยากจะทราบถึงวัตถุประสงค์นะฮะในการสักอย่างเนี้ยเนี่ยสักอักขระเนี่ยนะครับเป็นคาถาใช่ไหมฮะเป็นคาถาเป็นที่เราอ่านไม่ออกมันเป็น
ถูกต้อง อันนี้มันเป็นสิ่งที่อยู่กับประเทศเรามานับพันปีแล้วคุณบาบูสมัยก่อนโอ้โหข้างหลัง
ครับ โอ้โห นี่นะฮะอาจารย์ในอาจารย์ก็สักนะฮะอันนี้จิ้งจกผสมพันธุ์นะครับท่านผู้ชมมาดูนะฮะจิ้งจกผสมพันธุ์กันเขามีศัพท์เรียกเฉพาะไหมฮะคุณแจ็คกี้
ถูกต้อง ใช่
จิ้งจกมหาเสน่ห์
จิ้งจกมหาเสน่ห์นะครับ
หรือว่า Little Crocodile Featuring
โอ้โห Little Crocodile featuring
อันนี้เป็นศัพท์ที่ ดาราฝรั่งสักหลายคน
ครับผม
อาจารย์ก็จัดให้
จิ้งจก featuring กันนะฮะ
featuring
นะครับวัตถุประสงค์เนี่ยฮะมันจะมีพวกภาษาพวกอะไรอย่างนี้
คือ
มีคำเตือนมีวิธีใช้อยู่ตรงนี้
อาจารย์
ถูกต้องคือมันการสักนี่นะคุณระบูมันจะเป็นสิ่งที่คอยเตือนใจ
ครับผม โอเค ครับ
ให้คนที่มารับการสักเนี่ย ปฏิบัติตนคนดี
อยู่ในศีลอยู่ในธรรม
อยู่ในศีลอยู่ในธรรม
มีกฎข้อห้ามไหมอาจารย์ถ้าสักแล้ว
คือคนที่สักแล้วเนี่ย
ครับ
จะต้องถือศีลนะไม่พูดปด
อ๋อไม่พูดปดถ้าเราตด
บอกว่าไม่
อ๋อครับ สอง
ไม่ดื่มเหล้า
ฮะ
แต่ว่านิดๆหน่อยๆอันนี้ได้
ไม่ดื่มของมึนเมานิดๆหน่อยๆได้
ใช่เพราะว่าบางทีเราต้องเข้าสังคม
เพราะบางทีใจก็เปรี้ยวปากเหมือนกันว่างั้นเถอะ นะครับ
ไปวันไหนกันอีกดี ไม่พูดปดไม่ฆ่าสัตว์ถ้า
ครับ
ถ้ายุงกัด
ทำสิ่งเหล่านี้
ถ้ายุงกัด
เราก็ตบ ช่วยเล่น เมื่อเราอยู่ในศีลในธรรม คุณบาบู
ครับผม
สิ่งเหล่านี้จะคุ้มครองเรา
ครับ
แต่ถ้าเรา ไม่ทำตามนี้ สักไปก็ไร้ความหมาย
พูดง่ายๆนะครับอาจารย์คืออาจารย์สักให้ลูกศิษย์เนี่ยเพื่อให้ลูกศิษย์เนี่ยเป็นคนดี
ถูกต้อง
นะครับอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในจารีตประเพณีอันดีงาม
ใช่
ล่าสุดครับอาจารย์โดนDSI ฟ้องเรื่องยักยอกเงิน300 ล้านนี่มันเป็นยังไงมาไงฮะอาจารย์ อ้าวเงียบเลยอาจารย์ทำอะไรอึ้งนะฮะ
อาจารย์ก็อยากจะให้ดูว่า
ครับฮะเขาบอกอาจารย์เอาไปสร้างพระประธานอะไรแล้วไปยักยอกเงิน300 ล้านไปรับเงินบริจาคมาแล้วก็
อาจารย์ให้ไปหมดแล้ว
นี่
อาจารย์ให้หมดแล้ว
อัน
ที่เราจะสร้างนะ
นี้คือสร้าง
ใช่
อะไรฮะอาจารย์
ไก่มั้งฮะ
<laughs>
นี่คือ เป็
เป็ดนะฮะ
ดสองแถว
นี่คือที่อาจารย์จะสร้าง
ที่อาจารย์จะสร้างเป็นอนุสาวรีย์ที่ใหญ่
โทษนะฮะอาจารย์นี่ที่อาจารย์เชิญใครมาเป็นประธานในพิธีฮะเนี่ยใช่หลุยส์ซูเรสป่ะฮะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวน่ะ แต่ดูจากปากแล้วอาจารย์ว่าจะเชิญโน้ตเชิญยิ้มมากกว่า
อาจารย์มีว่าเขาบอกให้ครับ
นี่ เป็ดเนี่ยเราจะสร้างให้ใหญ่ที่สุดในโลกมูลค่า
กินเนสบุ๊กอีกแล้ว
ประมาณ300 ล้านบาท
ก็ที่อาจารย์ยักยอกเงินไปต้อง300 ล้านที่เป็นข่าว
อาจารย์ให้ไปหมดแล้ว
อะ
อาจารย์ให้ไปหมดแล้ว
นั่นไม่ใช่นั่นมันอีกอันนึงนั่นมันอีกนั่นอีกรายการนึงนั่น
อีกรายการนึงไม่รู้
นักอ่านข่าวไม่ใช่เหรอที่บอกคืนไปหมดแล้วอ่ะ
เรื่องไล่ส้มเราอย่ายุ่งเขาเอาเป็นเรื่องๆแล้วกันนะ
ฮะ ไม่ใช่ พูดอย่างเงี้ยฮะ
เนี่ยอาจารย์จะสร้างอนุสาวรีย์ยังไงเดี๋ยวลูกๆเนี่ย
ครับ
ก็ซื้อสินค้านี่คืออาจารย์
ตกลงเรียบร้อยนะ300 ล้านนี่เคลียร์
ชี้ไปแล้ว
เดี๋ยวนะฮะการลูกศิษย์ผู้หญิงนี่ยังไม่ได้
อย่างมานั่งนานแล้ว
อ๋อวันนี้นี่คือเป็นลูกศิษย์ที่มาจะให้อาจารย์สักรอสักอยู่บังเอิญอาจารย์ติดถ่ายรายการนี่ไง
นั่งนานเลยทีเดียว นะ นี่ อันนี้ยังไม่ได้สักเลย
อยากสักค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นครั้งแรกในรายการนะครับในทีวีของประเทศไทยที่เดี๋ยวเราจะมีการโชว์สักยันกันสดๆในรายการจานนี่ที่
เดี๋ยวพ่ออาจารย์ให้
ปีเตอร์ถืออยู่นี่คือ
อันนี้คือเข็มศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์
โอ้โหนะฮะนี่มีผ้าแพรด้วยนะครับเอ๊ะนี่คือรูปร่างนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเป็นแบบสักสมัยใหม่นี่เขาก็ใช้เป็นแบบมี
ครับเครื่องเป็นเครื่องมอเตอร์ครับ
ใช่ไหมฮะเป็นเครื่องใช่ไหมอันนี้คือแบบสมัยโบราณเลยตั้งแต่ยุคสุโขทัยกรุงศรีอยุธยา
อันนี้เป็นพันปีแล้ว
นะฮะลพบุรีมากรุงธนบุรีช่วงสมัยนี้เป็นกทมใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
คุณบอบูอยากให้อาจารย์เขาสักให้อะค่ะ
ครับ สักอะไรฮะ
อีเป๋ออะค่ะ
สักอีเป๋ออาจารย์อีเป๋อนี่ต้องสักแถวสะโพกนะฮะแถวบั้นเอว
โอ้โห ถูกต้องถูกต้องเวลาสักแล้วเนี่ยถ้าเวลาลูกจะใช้เนี่ยนะลูกก็ต้องตบ
ครับ ครับผม
ยังไง
อีเปิดช่วยด้วย อีเปิดช่วยด้วย
โอ้โหนี่เป๋อช่วยอะไรฮะอาจารย์
มันช่วยสิมันทำให้เกิดมหานิยมเมตตา
นะ
จริงเหรอคะ
อ๋อ
แฟนเรานี่ติดใจ
ติดใจ อ๋อเหมือนเจ้าสัวที่ติดใจอย่างนั้นนะ
แทนที่ นั่นแหละแทนที่จะ1 ดอกก็เพิ่ม
จริงเหรอคะ
อ๋อนี่
เป็น2ดอก
อันนี้อยากจะได้เจ้าสัวเหมือนกันนะสิ
ได้สบายสบาย
ใช่ไหม
อยากจะเบิ้ล
เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์แมวกันเองเนี่ยนะครับสักอีเป๋อนะครับให้กับน้อง
ที่นี่เลยเหรอคะ
เกียวใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
เกียวนะฮะน้องเกียว
แต่ว่าเราจะต้องสักแถวบริเวณสะโพกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวอาจารย์ขอ
มันน่าเกลียดมันน่าเกลียดมันน่าเกลียด
นี่ที่นี่มันเปิดเผยกันไปเดี๋ยวอาจารย์
เดี๋ยว
ข้างหลังเหรอคะ
ขอไปสักข้างหลังแล้วกัน
โอเค ฮะเชิญนะครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่ฮะ
ไม่น่าจะเกิน5 นาที
ไม่เกิน5 นาทีนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรารอชมตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีการสักกันข้างหลังเพราะว่าต้องเปิดบริเวณสะโพกนะครับ
จริงเหรอคะ
เดี๋ยวอาจารย์ขอรับเข็มก่อน
โอ้โหโอ้โห นะฮะ พอแล้วอาจารย์ นะครับ
นอนทำไมคะ
นอนไป
ยังไงฮะ
แล้วก็
โอ้โหนี่
นะคะ
กระดกสะโพกขึ้นมาหน่อย
โอเคค่ะอาจารย์
ครับ
โอ้โห
นะฮะ
บั้นท้ายใหญ่เหมือนกันเนี่ยเรา
ช่วยพนมมือด้วยครับตอนสักครับช่วยพนมมือด้วยครับ
ครับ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  ท่านผู้ชมครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ โอ้โหนะฮะนี่คือจิ้มหมึกนะครับ
ไม่ใช่อาจารย์สองสิชอยเอ้า
อาจารย์เล็งเหลี่ยมก่อน พร้อมนะลูก
พร้อมค่ะอาจารย์
โอ้โห
กดไลค์เนี่ย
โอ๊ย
พร้อมนะ
โอ๊ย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 อาจารย์
โอ้โหอาจารย์โอ้โห
อึด อึด
อาจารย์
อึดปึ๊บ
นี่สักแล้วเนี่ย
อึด อึดปึ๊บปึ๊บ
โอ้
ปึ๊บ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อึด อึด
โอ้โห
อึดอึด
อาจารย์ จะเสร็จยังครับอาจารย์จะเสร็จยังครับ
อึด
อาจารย์จะเสร็จยังครับอาจารย์
อึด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 
โอ้โห โอ้โหโอ้โหสักกัน
นี่มันไม่ใช่หลังหนูนี่อาจารย์
ฮะ
มันไม่ใช่หลังหนู
หนูดูสินี่ก็ไม่ใช่เข็มเหมือนกัน
อ้าว โอ้โหโอ้โหอาจารย์
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ทำไมทำอย่างเงี้ย
เอ้า
ไม่ได้สักนี่
อะไรเดี๋ยวทำไมมันสักอะไรเนี่ยเอาเข็มอะไร
เฮ้ย
มันไม่ได้สักมันไม่ได้ใช้เข็มด้วย
เฮ้ยไม่กูเหรอไอ้
เอา ไอ้
ไปไหนอะ
ไปเถอะ